ภูมิใจนำเสนอ เดอะคลาสสิคอีร่า
1. ยุคคลาสสิก 2. ลักษณะเด่นของดนตรีในยุคคลาสสิก 3. คีตกวีในยุคคลาสสิก 4. เครื่องดนตรีในยุคคลาสสิก
ยุคคลาสสิก ประมาณ ค.ศ. 1750 ถึง 1820 ยุคคลาสสิกเปลี่ยนจากความซับซ้อนอันวิจิตรงดงามของยุคบาโรกไปสู่ความชัดเจน ความสมดุล และความเป็นทางการ ยุคนี้เน้นรูปแบบที่มีโครงสร้าง เช่น ซิมโฟนี โซนาตา และควอเต็ตสตริง โดยมุ่งหวังที่จะสร้างสรรค์ดนตรีที่ดึงดูดใจคนทั่วไป นักประพันธ์เพลง เช่น วูล์ฟกัง อมาเดอุส โมสาร์ท และฟรานซ์ โจเซฟ ไฮเดิน ได้พัฒนารูปแบบเหล่านี้จนสมบูรณ์แบบ สร้างผลงานที่สง่างามและสมมาตร ดนตรีคลาสสิกมีลักษณะเด่นคือมีเนื้อเสียงแบบโฮโมโฟนิก โดยมีท่วงทำนองที่ชัดเจน ประกอบกับเสียงคอร์ดเฟเตเปียโน เข้ามาแทนที่ฮาร์ปซิคอร์ดในฐานะเครื่องดนตรีหลักที่ใช้เล่นคีย์บอร์ด ซึ่งทำให้มีช่วงไดนามิกและการแสดงออกที่มากขึ้น วงสตริงควอเต็ต ไวโอลินสองตัว วิโอลา เชลโล กลายมาเป็นวงดนตรีมาตรฐานซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเก่งกาจของไวโอลินทั้งในบริบทเดี่ยวและวง
ลักษณะเด่นของดนตรีในยุคคลาสสิก ลักษณะเด่นของดนตรีในยุคคลาสสิก โครงสร้างโดยทั่วไปแล้วบทเพลงในยุคคลาสสิกจะมีโครงสร้างที่สัดส่วนชัดเจน และนิยมบทเพลงที่มีความหลากหลายท่อน นอกจากจะมีความหลากหลายท่อนแล้ว ยังนิยมบทเพลงที่มีความหลากหลายทำนองอีกด้วย โดยมีแนวคิดสำคัญคือ ความงาม ความสง่างาม ความสมดุล
คีตกวีในยุคคลาสสิก นอกจากไฮเดิน บีโธเวน และโมสาร์ทแล้วยังมีนักประพันธ์เพลงยุคคลาสสิกคนสำคัญคนอื่น ๆ อีกด้วย คริสตอฟ วิลลิบาร์ กลุก 1714 ถึง 1787 โยฮัน กอตลีบ โกลเบิร์ก 1727 ถึง 1756 อันโตนิโอ ซาลิเอรี 1750 ถึง 1825
โยเซฟ ไฮเดิน เป็นหนึ่งในนักประพันธ์ดนตรีที่สำคัญที่สุดในยุคคลาสสิก Classic Period ซึ่งครอบคลุมช่วงประมาณปี ค.ศ. 1750 ถึง 1820 ไฮเดินได้รับฉายาว่า บิดาแห่งซิมโฟนี Father of the Symphony และบิดาแห่งเครื่องสายควอเต็ต Father of the String Quartet เนื่องจากเขามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาแนวทางของดนตรีประเภทนี้ให้เป็นแบบแผนในยุคคลาสสิก ลูวิก ฟัน เบโธเฟน เป็นหนึ่งในนักประพันธ์ดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และถือเป็นบุคคลสำคัญที่อยู่ในช่วงรอยต่อระหว่างยุคคลาสสิก Classic Era และยุคโรแมนติก Romantic Era แม้ว่าเบโธเฟนจะมีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อดนตรียุคโรแมนติก แต่ผลงานในช่วงต้นของเขานั้นอยู่ในช่วงยุคคลาสสิกอย่างชัดเจน
โมสาร์ทเป็นหนึ่งในคีตกวีที่สำคัญที่สุดในยุคคลาสสิก ซึ่งอยู่ระหว่างช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 18 ผลงานของเขาครอบคลุมหลายแนวดนตรี และมีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อการพัฒนาดนตรีตะวันตกภายหลัง เครื่องดนตรีในยุคคลาสสิก ดนตรีคลาสสิกเป็นรูปแบบหนึ่งของดนตรี ซึ่งมักจะหมายถึงดนตรีที่เป็นศิลปะของตะวันตก การแสดงดนตรีคลาสสิกใช้เครื่องดนตรี 5 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 เครื่องสาย เช่น ไวโอลิน วิโอลา และดับเบิลเบส กลุ่มที่ 2 เครื่องลมไม้ เช่น ฟลุต คลาริเนต โอโบ กลุ่มที่ 3 เครื่องลมทองเหลือง เช่น ทรัมเป็ต ทรอมโบน ทูบา กลุ่มที่ 4 เครื่องกระทบ เช่น กลองทิมปานี ฉาบ กลองใหญ่ กลุ่มที่ 5 เครื่องลิ่มนิ้ว เช่น เปียโน เมื่อเล่นรวมกันเป็นวง เรียกว่าวงดุริยางค์ หรือออร์เคสตรา ซึ่งมีผู้อำนวยเพลงเป็นผู้ควบคุม สมาชิกในกลุ่ม ได้แก่ 1. นายศุภกร พลสุวรรณ เลขที่ 13 2. นางสาวบุญญากร มนไธสง เลขที่ 21 3. นางสาวซุ้มผกา ดีรักษา เลขที่ 28 4. นางสาวธนัญญา นุ้ยมาก เลขที่ 30 5. นางสาวนันทิดา สิทธิคง เลขที่ 32 และ 6. นางสาวแพรวา อามาตย์หิน เลขที่ 36